สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องขยับปาก สำหรับวันนี้จะพูดถึงเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่ง คือเหตุการณ์ชาวบ้านแอบมองกษัตริย์ จนถูกยิงตาแตกเลยค่ะ เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่สอง พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ในยุคสมัยนั้น ขบวนเสด็จพระราชดำเนินของพระมหากษัตริย์ทั้งทางบกและทางน้ำก็ดี จะต้องมีการอารักขาถวายความปลอดภัย ซึ่งเป็นเรื่องปกติ มีสืบมาตั้งแต่ครั้งสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ หากพระมหากษัตริย์เสด็จพระราชดำเนินทางบก จะต้องมีกองม้ารักษาการนำริ้วขบวน ตรวจทางไปก่อนที่ขบวนเสด็จจะผ่าน ส่วนการเสด็จพระราชดำเนินทางน้ำจะมีเรือตรวจการคอยอารักขาถวายความปลอดภัยเช่นกัน หากมีเรือตัดหน้ากระบวนเสด็จ หรือมีเรือล่องสวน แข่งหรือแซงขึ้นมา ก็จะต้องโทษตามพระราชอาชญา และราษฎรต้องปิดประตูหน้าต่าง ห้ามออกมาเฝ้ารับเสด็จเป็นอันขาด แต่หากอยู่ใกล้หน้าต่างหรือประตู แล้วเจ้าหน้าที่พบเห็น อันเป็นเหตุต้องสงสัยว่าจะเป็นอันตราย เจ้าหน้าที่ก็จะชักกระสุนยิงใส่ แต่กระสุนที่ว่านี้ไม่ใช่การยิงปืนนะคะ มันเป็นคล้ายๆกับคันธนูไม้ไผ่แข็งๆ ขึงตึงด้วยเชือก ตรงกึ่งกลางสายธนูมีหวายถักเป็นกระเปาะเล็กๆ ใช้วางกระสุน ลูกกระสุนทำด้วยดิน ปั้นเป็นลูกกลมๆนะคะ แล้วตากแห้งจนแข็งโป๊กจึงนำมาใช้งานนะคะ หรือพูดง่ายๆก็คือ คล้ายๆกับธนูบวกกับหนังสติ๊กนะคะ เหตุการณ์เจ้าหน้าที่ชักกระสุนยิงใส่ราษฎรนั้น เกิดขึ้นระหว่างที่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สอง เสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานกฐิน ณ วัดหนังและวัดนางนอง ขณะเสด็จกลับ พระองค์ทรงได้ยินเสียงสตรีคนหนึ่งตะโกนร้องทุกข์ว่า เจ้าพนักงานในเรือดั้งเอากระสุนยิงถูกดวงจักษุแตก ดังนั้นรัชกาลที่สองจึงดำรัสสั่งให้รอเรือพระที่นั่ง แล้วดำรัสสั่งให้หลวงทิพเนตร เจ้ากรมหมอสำหรับรักษาจักษุโรค ไปรักษาสตรีนางนั้น เมื่อไปตรวจดูแล้วหลวงทิพเนตรกลับมากราบทูลว่า กระสุนยิงถูกดวงจักษุแตกเสียแล้ว รัชกาลที่สองมีพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานเงินตรา ผ้านุ่งห่ม และเงินทำขวัญให้กับสตรีนางนั้น แล้วจึงโปรดเกล้าให้มีพระราชบัญญัติห้ามเจ้าหน้าที่ในขบวนเสด็จชักกระสุนใส่ราษฎรอีกต่อไป แต่ถึงอย่างไรก็ตามก็ไม่ได้มีคำสั่งอนุญาตให้ประชาชนสามารถมองดูกษัตริย์ได้ ทำให้เจ้าหน้าที่ยังคงพกกระสุนไปตามธรรมเนียม แต่ได้ห้ามปรามราษฎรที่อยากรู้อยากเห็นให้กลัว ด้วยการโบกมือห้าม และทำท่าเหมือนจะชักกระสุนบ้าง ทำให้ประชาชนรีบกลับเข้าบ้านของตัวเอง ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ทรงทราบว่ามีเจ้าหน้าที่ชักกระสุนใส่ราษฎรบ้าง อาจเป็นเพราะเจ้าหน้าที่ในเรือกระบวนเสด็จนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ที่เพิ่งมาถวายงานได้ไม่นาน หรือไม่ได้ตามเสด็จบ่อยๆ จึงทำให้ไม่ทราบว่ามีข้อห้ามอยู่ จึงประกาศซ้ำอีกครั้งหนึ่งว่า หากราษฎรถูกเจ้าหน้าที่ในกระบวนเสด็จยิงกระสุนใส่ ให้สืบจนรู้แน่ชัดว่าเป็นเรือลำใดหรือเจ้าของกรมใด ก็ให้มาฟ้องร้องสืบหาข้อเท็จจริงไปตามกฎหมาย หากฝ่ายใดกระทำผิดจริง ก็ให้ลงพระอาชญาตามพระราชกำหนดที่ห้ามไว้ หรือให้ค่าทำขวัญโดยสมควร รัชกาลที่สี่ทรงไม่เห็นชอบกับการไล่ราษฎรไม่ให้มารับเสด็จอย่างใกล้ชิด ดังพระราชดำริว่า ก็ไล่คนเสียมิให้อยู่ใกล้ทางเสด็จพระราชดำเนิน แล้วให้ชาวบ้านปิดประตูโรงประตูร้าน ประตูหน้าถังเสียหมด ก็มิได้เป็นการที่จะป้องกันอันตรายอย่างไรอย่างหนึ่งได้ ไม่เห็นเป็นคุณเลย เห็นเป็นโทษเป็นหลายประการ พระองค์มีพระราชประสงค์ทอดพระเนตรราษฎรที่เคยเฝ้าหรือทรงรู้จักกันมาก่อน อีกทั้งทรงมีพระราชดำริว่า ราษฎรที่เข้าไปอยู่ในอาคารบ้านเรือนตามเส้นทางเสด็จนั้น จะเป็นคนดีหรือคนเสียจริตประการใด ก็มาคอยแอบแฝงอยู่ก็ไม่ทราบได้ ดังนั้นรัชกาลที่สี่จึงออกประกาศเรื่อง ประกาศยกเลิกการยิงกระสุน และอนุญาตให้ราษฎรเฝ้าได้ในทางเสด็จพระราชดำเนิน ณ วันอาทิตย์เดือนแปดขึ้นเจ็ดค่ำปีมะเสง หรือวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พศสองพันสี่ร้อย สรุปว่าเมื่อมีกระบวนเสด็จพระราชดำเนิน ทางบกก็ดีหรือทางน้ำก็ดี ห้ามไม่ให้เจ้าหน้าที่ขับไล่ราษฎรไปไกล และอย่าให้ปิดประตูอาคารบ้านเรือน รวมถึงประตูแพ และให้ราษฎรออกมาเฝ้ารับเสด็จ ถวายบังคมให้ทอดพระเนตร กระบวนเสด็จรัชกาลที่สี่ไปยังวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม โดยเจ้าของอาคารบ้านเรือนเหล่านั้น และเจ้าหน้าที่ตรวจการ มีหน้าที่คอยไล่พวกคนเมาสุราหรือคนบ้า ไม่ให้อยู่ใกล้เส้นทางเสด็จ เพราะหากเจ้าหน้าที่ในกระบวนเสด็จมาจับหรือไล่คนเหล่านั้นเองจะเป็นการวุ่นวาย และหากพบว่าเจ้าของอาคารบ้านเรือนปล่อยปละละเลยจนมีเหตุวุ่นวายนั้น จะต้องถูกนำตัวมาไต่สวนชำระความ ส่วนการเสด็จทางน้ำนั้น หากมีเรือล่องสวนหรือแข่งกับกระบวนเสด็จ ก็ให้ราษฎรในบริเวณนั้นคอยบอกให้จอดเรือ ทั้งนี้ในประกาศยังได้ชี้แจงแนวปฏิบัติการถวายความเคารพด้วยว่า หากเป็นชาวจีนจะหมอบกราบอย่างไทย หรือจะยืนกุ๋ยเคารพตามแบบจีนก็ทำได้ ส่วนแขกและฝรั่งจะนั่งลงเคารพหมอบกราบอย่างไทยก็ได้ หรือจะยืนเปิดหมวกก้มศีรษะ ยกมือเคารพก็ทำได้ รัชกาลที่สี่ทรงกำชับราษฎรไทยและเจ้าหน้าที่ให้เข้าใจ และเคารพในจารีตขนบธรรมเนียมของชาวต่างชาติ ดังความในประกาศว่า ห้ามปรามว่ากล่าวขืนใจคนนอกประเทศ ซึ่งพอใจจะเคารพรับเสด็จตามจารีตของตัว ให้นั่งหมอบลง เคารพกราบอย่างไทยเลย จงไต่ถามเสียให้รู้กิริยาคนนอกประเทศ แล้วจงยอมให้คนนอกประเทศได้เคารพตามใจจารีตที่เคยนับถือนั้นเถิด ประกาศฉบับนี้เป็นประกาศอย่างเป็นทางการที่เกี่ยวข้องกับแนวปฏิบัติของราษฎรในการเฝ้ารับเสด็จพระราชดำเนินของพระมหากษัตริย์ อย่างไรก็ตาม การอารักขาถวายความปลอดภัยในปัจจุบันจำเป็นต้องมีแนวปฏิบัติที่เปลี่ยนไปตามยุคสมัย ประตูและหน้าต่างของอาคารตลอดเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินจำเป็นต้องปิดเพื่อความปลอดภัย ทั้งนี้ราษฎรยังสามารถเฝ้ารับเสด็จพระราชดำเนินได้อย่างใกล้ชิด นับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่จนถึงรัชกาลปัจจุบัน เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเหตุการณ์แอบมองกษัตริย์จนถูกยิงตาแตก ซึ่งในสมัยนั้นถือกันว่า พระมหากษัตริย์และเชื้อพระวงศ์เป็นดุจดั่งเทพ ฉะนั้นการที่จะมองก็ถือเป็นความผิดได้ แต่หลังจากรัชกาลที่สี่ได้ออกคำสั่งเป็นต้นมา ประชาชนก็สามารถที่จะมองดูและเฝ้ารับเสด็จพระมหากษัตริย์ได้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องขยับปากด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ